จากไส
ชื่อ
ดังบ่เพิ่นนี่ค่ะดังกว่า
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ก็ชื่อนาง จันทิราพรนะคะวัดลัดดี
เป็นโสดหรือเปล่าบอกเขาด้วย
อ๋อ <laughs> โสดสนิทเลยค่ะตอนนี้โสดสนิทเนาะเพราะว่าเมื่อก่อน10 กว่าปีแล้วแหละที่ป่วยมานะคะ แต่ทุกวันนี้สบายดีแล้ว หายจาก โรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่หายจากโรคนี้นะคะ
ใช้คำว่าหายเลยเหรอพี่
หายค่ะจริง
โอ้ อยากขอถามนิดนึงว่าช่วงที่ป่วยอ่ะ มีอาการยังไงบ้างคะมะเร็งรังไข่
ๆอ๋อตอนแรกนี่คือแบบหมอไม่รับแล้วหมอบุรีรัมย์ไม่รับแล้วนะเข้าห้องดับจิตอย่างเดียว
อืม
ค่ะ เขาให้ไปบำบัดจิตอะก็คือให้เข้าห้องบำบัดจิต
ค่ะหนักขนาดนั้นนะ อ๋อบำบัดจิตนะเพราะว่าผู้ป่วยโรคนี้จะเครียดเนาะ
ค่ะ แล้วอาการน่ะมันจะเป็นแบบคล้ายๆ เราท้องโตอ่ะ
อ๋อ
แล้วหมอเนี่ยไม่รับแล้ว
ค่ะ
คือหมอไปให้ไปอดข้าว
บัวศรีลงพิมายค่ะ
ให้ไปอดข้าวเพื่อจะทำการผ่าตัด
อ่า อ่าค่ะ
แต่เรากินของแบบที่ไม่ระมัดระวังเพราะเรารู้เท่าไม่ถึงการการเจ็บป่วยของเราการรู้เท่าไม่ถึงการที่เป็นอันตรายมาก
ค่ะใช่
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากินเข้าไปเราไม่รู้ว่ามันเป็นพิษภัยต่อเลือดของเราหรือเปล่า
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือประสบการณ์ของตัวของ
พี่จันทิราพรเอง
ใช่ คือเจอมาเองแล้วเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเราเอง
จนแบบที่ว่าหมอเข้าห้องบำบัดจิตแล้วการผ่าตัดผ่าไม่ได้อดข้าวแล้วนะ
ค่ะ
ผ่าตัดไม่ได้เพราะมันไป ก้อนเนื้อมันขึ้นไปแบบกระดูกซี่โครงเราตับไตเราหมดแล้ว
อ๋อ จากรังไข่มันลามไปเรื่อยนะ
ใช่จนแบบคือต้องใช้เงินคือเราเสี่ยงแล้วเสี่ยงจนไปถึงจุฬาโรงพยาบาลจุฬานะคะ
ที่กรุงเทพเลยนะ
ใช่
ค่ะ
ต้องยอมเสียตังค์ตรงนั้นเพื่อให้เราแต่ประสบการณ์ตรงนี้ก็สอนเรามาเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าตรงจุฬาเนี่ยพอเราไปทำการผ่าตัดหมอเขาก็คือที่นั่นมันพร้อมทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
เขาเสี่ยงค่ะ พอผ่าออกมา ก็คือผ่าแล้วก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคือเดินไม่ได้
อืมผ่าก็เดินไม่ได้
เพราะท้องเราเนี่ยจะเจ็บมาก
ค่ะ
จะเจ็บแบบที่ว่าเหมือนเส้นมันยึดหมดอะ เพราะผ่าสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ผ่าใหญ่สองครั้งเลยบล็อกหลังก็สองครั้งวางยาสลบก็สองครั้งกว่าจะเสร็จโอ้ไม่ธรรมดาค่ะ จนแบบที่ว่ามีคนหนึ่งเขามาแนะนำคือเราเดินไม่ได้อะก็คือมันจะเดินไม่ได้อะ
ค่ะ แนะนำคอเอน่านี่นะ
จนมีคนหนึ่ง ใช่เขามาแนะนำแต่ให้ขวดเอ็มร้อยหนึ่งคือเราไม่เชื่อ
อ๋อแค่นิดเดียว
ใช่ คือให้มาเอ็มร้อยหนึ่งบอกลองกินดูก่อนพอกินปั๊บ อ่า ก็คืออัดอย่างเดียวอะเนาะคือเราจะตายแล้วไหนๆเราจะตายก็ขอตาย
ค่ะ ค่ะ
กับยาดีกว่า แต่หมอบอกว่าเขาจะให้คือให้คีโมเราอะเนาะ
ค่ะ
ก็คือ อธิษฐานในตัวเองว่าถ้าหากให้คีโมฉันจะไม่ขอรับคีโม ตายดีกว่า
ค่ะ
คือมันตายแบบทรมานอะให้คีโม
ใช่
ใช่ ก็คือแบบพอผ่าครั้งที่สองหมอให้อยู่แค่2 วัน
หมออยู่2 วัน
2 วันภายในเดือนเดียวผ่าตัด2 ครั้งใหญ่ด้วย
ค่ะ
แล้วแผลเราคิดดูว่าแผลมันใหญ่ตั้งแต่อกลงไปจนถึงโน่นน่ะแล้วถามว่า
อืม
ถ้าเป็นธรรมดาไม่ใช้ยารักษาก่อนนะบอกไว้ก่อนเลยว่าแผลปิดแน่นอน
ค่ะ
แผลใหญ่ขนาดนั้นเรานั่งเราก้มเนี่ย
แค่แผลก็รักษายากแล้วอะนะเพราะผ่าตัดเดือนเดียวสองครั้ง
ใช่ ใช่ แต่เราก็แบบที่ว่าเดินไม่ได้อะไรไม่ได้จน จบมาตรงนั้นเรามารู้จักตัวนี้
จ้ะคอลิน่าเคดี
มารู้จักตัวนี้ค่ะพอลิน่าเคดีพอแต่หลังจากนั้นกินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เลยไปสั่งพี่เขาบอกว่าพี่เท่าไหร่เอามาเลย
อาการมันตอบโจทย์ยังไงคะพี่อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ใช่ อาทิตย์หนึ่งนี่คือหลังเราที่ว่าเราเคยเจ็บมันปวดอยู่ข้าง
ค่ะ มันร้าวท้องถึงหลังนี้นะ
ๆมันไม่เหลาธรรมดาค่ะมันปวดด้วยแล้วเดินยากมากการที่เราจะเดินต้องก้มแบบที่ว่าเหมือนเราเส้นเรายืดอะ
อ๋อ ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็กินแล้วทีนี้หมอเขาก็นัดเนาะหมอเขานัดไปจุฬา
ค่ะ
หมอเขานัดไปแต่เชื่อหรือเปล่า ไปตรวจอยู่2 ครั้งครั้งสุดท้ายบอกว่าขอไม่ไปตรวจแล้ว
หมอ
จนวันนี้นะขณะนี้
หมอเขาว่ายังไงคะที่ไปเจอหมอ
ไปตรวจเขาก็คือนัดเรื่อยอ่ะ3 เดือนนัด3 เดือนนัดก็คือแบบ
ค่ะ
ทั้งเข้าสแกนอุโมงค์ทั้งทุกอย่างอ่ะ
อืม
จนในที่สุดคือแบบ